เอาละครับ ทีนี้ก็ได้เวลารับประทานแล้ว ป้าเรนูกลัวหลานๆจะไม่อิ่ม ก็บรรจงตักข้าวจนพูนจานเลยทีเดียวครับ
กินให้เต็มที่เลย
อ่ากินเยอะๆเลย
ที่ที่นี่ทำนาปลูกข้าวเองเนี่ย
ตักเยอะๆเลย
อืม
ข้าวเพื่อสุขภาพ
ตักเสร็จแล้วนะคะ
อ่า
ตักกับข้าว
ทอด ทอดไทย
ไข่เอาค่ะไข่ของหนูไม่เยอะนะ
ทำไมเอาไม่เยอะคะ
แต่กินไม่หมด
เดี๋ยวเข้ามาเหนื่อยๆหนูกินเยอะๆแล้วกัน นั่งรถมาทั้งวันเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ถึงน้องมดจะบอกป้าเรนูแล้วว่าทานไม่หมด แต่ด้วยความเกรงใจในความหวังดีของป้าทำให้น้องมดไม่กล้าที่จะปฏิเสธเป็นครั้งที่สองครับ
กรณีของน้องมดเนี่ยก็น่าเห็นใจน้องมดเองด้วยนะเพราะว่ามดเองเนี่ยอยู่ในครอบครัวที่มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ ความเกรงใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่กลายเป็นคุณสมบัติของตัวน้องมดเองไปโดยปริยาย บวกกับความเกรงใจเนี่ยเราจะเห็นลักษณะอันหนึ่งของผู้ใหญ่เนี่ยที่บางครั้งบางคราวชอบใช้เหมือนกันก็คือลูกตื้อฮะ จะเห็นนะว่าบางทีเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยก็จะมีลูกตื้ออยู่ตลอดเวลาโดยความที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยเนี่ยมดเองก็จะมีความเกรงใจผนวกเพิ่มขึ้นมาทำให้โอกาสความเข้มแข็งในการที่จะปฏิเสธเนี่ยจะน้อยลงไป สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเข้าใจว่าผู้ใหญ่เองจะต้องเปิดโอกาสให้เด็กหัดในการที่จะปฏิเสธแล้วรู้จักในความพอดีของตัวเองด้วย
มดคิดว่าจะทานหมดไหมครับ
ไม่หมดค่ะ
เมื่อกี้เราได้บอกป้าเรนูไหมว่าหนูทานไม่หมดเอาเท่าที่หนูทานได้บอกไหมครับ บอกบอกแล้วยังไงแล้วป้าเรนูว่าไงบ้าง
กินเยอะๆ
กินเยอะๆป้าเรนูก็อยากให้เราทานเยอะๆแต่เราก็ทานได้นิดเดียว เราก็บอกป้าเรนูไปหน่อยนึงแล้วแล้วทำไงดี
เพื่อหาทางออกไม่ให้น้องมดต้องลำบากใจในส่วนของข้าวที่ป้าเรนูตั้งใจตักให้ และอึดอัดใจที่จะต้องกินข้าวให้หมดทั้งทั้งที่รู้ว่าตัวเองกินไม่หมดแน่นอน ผมเลยจัดการข้าวในส่วนที่น้องมดกินไม่ไหวเองครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ช่วยทานแล้วกันแบ่งให้พี่ทานนะครับ ขอบคุณครับไอ้นี้คราวหน้าเราต้องต้องทำยังไงดีครับ
ไม่เอาเยอะเอาน้อยๆแต่หนูกินไม่หมดค่ะ
แหมเราต้องบอกนะเขาต้องเน้นย้ำเลยนะครับว่าป้าเรนูคะเดี๋ยวหนูทานแค่นี้นะคะเดี๋ยวหนูกลัวทานไม่หมดเสียดายข้าวตกลงไหมมด ทุกคนเลยนะครับสามคนเลยนะอ่าดีมากทีนี้ข้าวเนี่ยเห็นไหมสำคัญขนาดไหนกว่าที่จะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดถ้าสมมติเราทานเหลือนั่นหมายถึงหยาดเหงื่อแล้วก็แรงงานทุกๆอย่างที่ชาวนาได้ใส่ลงไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่เห็นคุณค่าของข้าวแม้แต่เม็ดเดียวก็ต้องให้ความสำคัญนะ งั้นวันนี้เราทานข้าวให้เต็มที่เลยนะ เดี๋ยวลุยกันเลยนะครับลุงแหลมอ่า
นอกจากความอร็ดอร่อยที่ได้จากข้าวปลาอาหารที่ทั้งสดและสะอาดที่หาได้ภายในบ้านของลุงแหลมแล้วข้าวจานนี้ทำให้เด็กๆได้รู้ซึ้งถึงคุณค่าของข้าวแต่ละเมล็ดที่กว่าจะได้มาเป็นข้าวในแต่ละจานให้พวกเรากินครับ
โอ้โห เยี่ยมมากอ่ะทุกคนปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่า <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะไปเป็น ผู้ช่วยลุงแหลมอรหันต์ชาวนากันแบบเต็มตัวเลยนะพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
อ่า ค่ำคืนนี้นะครับถือเป็นค่ำคืนแรกสำหรับน้องๆทั้งสามคนกับการไม่ได้นอนอยู่ใต้ร่มชายคาของบ้านตัวเองไม่ได้นอนอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แต่เป็นการใช้ชีวิตอยู่ในสถานที่อีกแบบหนึ่งใช้ห้องน้ำทานอาหารในแบบที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนนะครับซึ่งทั้งสามคนก็ไม่ได้แสดงอาการเกี่ยงงอนหรือว่าอิดออดแต่อย่างใดนะครับแสดงให้เห็นถึงการพยายามปรับตัวให้เข้ากับสภาพพื้นที่ใหม่ๆอย่างดีเลยนะครับของน้องทั้งสามคนครับ
หลังจากเอนกายนอนหลับพักผ่อนกันเต็มที่เช้านี้เด็กๆก็รีบตื่นมาเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเป็นชาวนาวันแรกครับ ภารกิจแรกของการฝึกฝนเป็นชาวนาน้อยด้วยวิถีแห่งการพึ่งตนเองก็คือการช่วยลุงแหลมทำลานข้าวครับ
ก่อนเราจะเกี่ยวข้าวนะ
อืม
เราต้องทำลานก่อนเพราะว่าเราไม่มีที่วางข้าวเก็บข้าว
ทำไมเราถึงต้องทำลานข้าวด้วยครับพี่แหลม
ชาวนา สมัยก่อนอ่ะเขาทำลานกันทั้งนั้นทุกวันนี้เป็นลานผ้า
ครับ
ผ้าเขียวๆเห็นไหมเออ
อืมใช้ผ้ารองข้าว
เราเราได้ซื้อเขา
อืม
แต่ลุงนี่ไม่มีตังค์อ่ะ <laughs> ไม่มีตังค์ที่ไปซื้อกับเขา ต้องอาศัย คือสิ่งของที่เรามีเนี่ยวัสดุใกล้ตัวมาใช้
วัสดุเหลือใช้ใกล้ตัวที่ลุงแหลมว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับเด็กๆที่ตอนนี้ต้องขออุบไว้ก่อนครับสำหรับการทำลานข้าวนั้นก็เพื่อไม่ให้ข้าวเปลือกที่หลุดร่วงจากการตีข้าวสัมผัสกับพื้นดินโดยตรงซึ่งจะทำให้ข้าวสกปรกและเก็บยากด้วยครับ และก่อนจะให้เด็กๆไปเอาวัสดุเหลือใช้ที่เป็นเซอร์ไพรส์มาทำลานข้าวนั้นลุงแหลมก็ให้เด็กๆช่วยกันทำความสะอาดลานดินเพื่อเตรียมทำลานข้าวกันก่อนครับ
กวาดนี่เอาเอาจอบ ต้องต้องทำให้เรียบนะดิน กวาดเลยกวาด
สามแรงแข็งขันช่วยกันกวาดช่วยเก็บเศษดินเศษใบไม้แป๊บเดียวลานดินก็พร้อมที่จะทำลานข้าวแล้วครับ
เตรียมอาวุธเลยครับ
อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการทำลานข้าวเพื่อที่ให้พวกเรามาช่วยพี่แหลมทำลานข้าวนี้นะครับเดี๋ยวพี่โตโต้จะเอามาให้เราดูว่าต้องใช้อะไรซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องไปนำมาอ่าเชิญเลยพี่โตโต้ อะไรเอ่ยรู้จักไหมครับ
ขี้ควาย
ดูยังไงว่าเป็นขี้ควาย
ก็ดูลักษณะเป็นสีเขียว
อืม
เหม็น
เหม็นเหม็นเหม็นจริงเหรอพี่ยังไม่ได้กลิ่นเลยไหนลองดมดูสิครับ
อืม เลยครับ ทำไมใช้อึทำไมมาทำร้านข้าวคะลุงแหลม
เพราะขี้ควายนี่มันเหลวออกใหม่ๆมันเหลว
อืม
เหมือนฉาบปูนอ่ะถ้ามีก้อนปูนที่นั่นก็ฉาบไม่ได้ใช่ไหมแต่มันแข็งอ่ะแต่มันถ้ามันเหลวดีตีได้ดีนี่มันก็จะฉาบสวยเหมือนกันขี้ควายเราเหมือนกันอ่าพื้นมันจะเรียบ
อืม อืม อืมพื้นของเราก็จะเรียบ
อ่า
อืม อืม
ขี้ควายเราสร้างบ้านได้เคยได้ยินไหม ใช้สารพัดอย่างไม่ใช่เฉพาะลานข้าว
นี่หน้าที่ของพวกเราก็คือไปขนขี้ควายจากคอกควายมาให้พี่แหลมทำลานข้าวแล้วพวกเราก็ช่วยพี่แหลมทำลานข้าวด้วย อ่าพร้อมไหม
พร้อมครับ
ตามพี่แหลมไปเลย